ก็สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนคือเก่าครับ มื้อนี้ ผมกันสิพาพี่น้องมาตัดต้นไม้ครับ ตัดไว้ทาก้นไปปลูกเนาะผมก็ได้มาเลี้ยงไว้แล้วครับต้นข่อย ต้นข่อยต้นหนึ่งครับ งามๆ นี่ครับมาเลี้ยงไว้แล้ว แต่มันก็สูงโพดครับ ผมก็สิตัดลงอีกเนาะ ตัดลงให้มัน สั้นกว่านี้ครับ ให้มัน เหลือประมาณเมตรหนึ่ง นี่ครับเลี้ยงไว้แล้ว มีจอมปลวกพร้อมแต่ก็สิขุดยากอยู่เบิ่งทรง กองก็เอามาเด็บต้นกล้วยไว้ก่อน ฝากไปต้นกล้วยนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม มันก็สิได้ต้น สูงประมาณเมตรหนึ่งเนาะ นี่แหละครับ ก็ตัดเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ ตัดลงมากะซ้ำนี่แหละครับ ตัดออกซ้ำนี่แหละ มันก็สิเป็นพุ่มประมาณนี้เนาะบัดนี้ กะสิให้มันประมาณนี้นะครับ แล้วก็สิตัดให้มันเป็นกลมๆเนาะ กะ เมื่อหน้าก็สิได้มาขุดครับ ให้มันโป่งยอดคือ ของเก่ากันครับ ตัดเรียบร้อยแล้วครับ กล่องเอาเอาฝากไว้ต้นกล้วยครับ กล่องเอาฝากไว้ต้นกล้วยนะ ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าผมก็สิมาขุดครับล้อมไป เอาไว้ไปปลูกเนาะ ใส่กระถางไว้งามๆเนาะ สวัสดีครับ